ก็โลกก็สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลก วันนี้ก็อยู่ช่องน้ำมงมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นั่นเองนะครับ จากที่ทำคลิป เอ่อดูพระอาทิตย์แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยชัดแล้วนะ เพี้ยนๆนะครับตอนนี้รู้สึกเพี้ยนๆนะครับ อีกหน่อยนะครับ คอยดูนะ ผมน่าจะไม่เก่งแน่นะครับ คือผมยอมรับเลยนะครับ ว่าผมกากมากในเรื่องของ Free Fire นะครับ ทุกคนอาจจะคิดในใจแต่ก็ไม่คอมเมนต์นะ เพราะว่าคิดว่าผมนั่นจะต่อยผมและอาจจะเป็นคติครับท่านผู้ชม อาจจะว่าผมก็ได้หรือผมหัวร้อนนะครับ จริงๆ ผมเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ ก็คือเอ่ออย่าดูถูกผมเลยนะ ผมก็ทำไม คนอย่างผมเนี่ย ถึงได้มาเป็นหัวหน้าแคนสร้างแคนให้แก่ให้แก่ตัวเองเงี้ย โอ้นะ เหมือนเหมือนตึงนะอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จริงที่แท้จริงไม่ได้ตึงแต่รองเท้าผมขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ได้เท่นะ ได้ฟรีนะฮะ มาหมดของฟรีนั่นเนี่ย โอ้โห มันจะเอาไหนนี่ รองเท้าแตะก็ไม่ได้ นั่น เพราะฉะนั้นต้องเอารองเท้านี้นะ เดี๋ยวรองเท้าต้อง เปลี่ยนมาใหม่เอซุสเหรอครับ เรื่องของเสื้อผ้าการแต่งตัว เอซุสผมว่ามันก็เท่แล้วนะ อันนี้ก็ นี่ครับ อันนี้ โอ้อันนี้ก็เกินนะ อันนี้ดูกางเกง นี่แต่งตัวอย่างนี้ก็ดีนะครับ นี่นี่นี่นะครับ แดงแดงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมขี้เกียจไต่แรงมาก ผมไม่รู้เรียกจะเลือกอะไรดีอะ อ่ะ ผมเลือก ตัดสินใจแล้ว เอซุสเหมือนเดิม <laughs> นะครับ อ่า เดี๋ยวโหมดนี้นะครับ ผมก็จะไปเล่นนะฮะ โหมดสี่สี่แต่อันดับนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า คือผม กากมากเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ค่อยขึ้น พวก rank silver พวก rank gold นะคะ ก็คือที่ผมไต่เนี่ย เพราะว่าผมอิจฉาเพื่อนๆนะครับ ผมเลยพยายามด้วยตนเอง ไม่ให้กลุ่มเออ ที เอช มาแบกเรานะครับ แต่ ส่วนใหญ่จะจะโดนว่าตลอดเลยนะฮะ ด่าไก่นู่นนี่นั่นทำเป็นเติมทำเป็นเก๋านะฮะ นี่นะครับ ก็คือนะครับ ผมใช้ skill หงอคงเนาะ เพราะว่าโคโนอัปเดตใหม่โดน nerf แล้วนะครับ คือ จี เอ็ม น่าจะเอาออกเลยนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะดีมากกว่านะครับ มันเสียเวลาพวกผมจะมีไว้ทำไม มีไว้เพื่ออิจฉาดูนะครับ เราเล่นนะครับผม อีกสองแตกสองนะครับ ของคงพันยาครับ แล้ว skill แม็ก skill แม็กซิมทำไมมัน เฮ้ย ขอโทษนะครับ rank silver ฮะ ผมว่าผมฆ่าได้เก่งนะ ยิงบอทนะครับ ทำไมผม ผมพูดไม่ค่อยชัดแล้วนะ ไม่มีอารมณ์พูด ลิ้นพันกัน เฮ้ย อะไรวะ โอ้คนตายแล้วโทษทีนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ เหลือตัวเดียวแล้วนะ ปลายแปลงร่างหงอคงนะฮะ เกสบอกเอ็น เก็บสีนะครับ เอ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับ ลุกนั่ง ขอโทษที ลุก ลุกนั่งนะครับ ลิ้นมันพันพันกันนะครับ โอ้โห โอ้ ทำไมปกติผมไม่พันขนาดนี้เลยนะ ยู เอ็ม พี นะครับ เราจะโชว์ท่านะครับ บูย่าดีนะครับ แล้วก็ท่านี้นี่ที่เขาแจกฟรีมาด้วยนะครับ ก็ซูเปอร์แมน แสดงว่าจะกรึจะกรึนี่แน่นอนเลยนะครับทำให้ผมลิ้นพันแล้วเสียงนุ่มนวล เก็บสี่หรือเปล่านะครับ เรื่องของซูบูย่าเดย์ หงอคงนี่คือแบบสำคัญมากอะ มันจะไม่ล็อกเป้านะ มันเหมือนพับจีนะพับจีนะ เฮ้ยกัน again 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 อากาศจะกรุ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  วิธีการนะครับ ให้เขาลงมาแล้วยิงนะแต่ไม่มีนะผมขึ้นชาร์จเอง คือ skill ผมมันแบบนะ เอ้ยไม่มีไหม ตอนนี้ทุกคนดูผมนะครับ โอ้พลาดนะครับ ขอโทษทีครับ พลาดตัวหนึ่งพอดีว่าเลือดลดเยอะนะครับ กดกด skill ไม่ทันเนาะ <sighs> เออทำไมวันนี้ผมรู้สึกค่าเยอะตลอดนะครับ แต่ ก็ใช่อะเนาะ เพราะเราเป็นคนที่ยิงบอทนะครับ อืม คนที่อยู่แรงต่ำเนี้ย ผมก็ต่ำกันแหละ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร สกรูจีน คนเข้ามาดูกันนะ แดนซ์กัน แดนซ์กัน เอเซน ดิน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 เออดิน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  skill หงอคงเอาไว้มีไว้ทำงานนะครับ อืม น้องนั้นนั้นนั้นนะฮะนั้นนั้น ก็นะครับคุยไปด้วยเล่น Free Fire ไปด้วยก็สนุกดีนะครับ ก็ TikTok ฝากไปกดติดตามนะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ลิงก์ก็คือเดี๋ยว จะเอาไงดีอะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ไว้ที่ เขาเรียกว่าทิ้งลิงก์ไว้ทางช่องผมนะกดคำไป คำว่าไปที่เกี่ยวกับเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนไปศึกษาก่อนว่า คัดล็อกลิงก์อ่ะเอาลิงก์มาใส่เพิ่มเติมอ่ะ สำหรับใครนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าช้าเลยนะครับ มันมีตัวหนึ่งแน่นอนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ
First blood.
้ ศัตรูฆ่าเราอ่ะ รัดเปล่าวันนะมันเริด ด้านบนนะฮะด้านบนด้านบนหนึ่งตัว ด้านบนหนึ่งตัวนะครับ ด้านบนหนึ่งตัว เมื่อก่อนพูดชัดมันนี้พูด ยา
Double kill.
เอ้ย เรียบร้อยเลยกา กาเดกา โอเค โอ้ย ขอโทษทีครับพลาด
Double kill.
damage สองพันจังหวะนี้นะครับกำลังขึ้น เดี๋ยวส่วนใหญ่ผมจะซื้อ เอ ดับเบิลยู นะครับ ผมไม่มีเกาะมีแต่หมวกสองนะครับ ครับผมกำลังอัดคลิป YouTube อยู่ครับยายครับ ยายผมนอนแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้า ใคร ใครดูช่องเจ็ด เอช ดี เอช ดี บ้างครับช่องเจ็ดนะครับคือมีแต่ละมีแต่ละครเก่านะครับท่านผู้ชมยายผมก็เลยนอนไวนะครับเพราะมันมีแต่เรื่องเก่าๆมันเบื่อนะครับ ก็นะครับก็ขอให้โควิดหายไวๆถ้าหายไวๆแล้วก็จะมีโอกาสได้หาหมอ ใหม่ เฮ้ย บางคนนะครับอืม เอ้ยดิ โหเรายิงนัดหนึ่งก็เจ็บมากเลยนะผมบอกเลย เดี๋ยวใหม่นะ ก็คือเรื่องของการพันยาแล้วก็เต้นไปด้วยนี่ไม่มีแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมเจอประเด็นหนึ่งแล้วประเด็นหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงไหนมีอีก เฮ้ยเจอละ โอ้ย เราจะ damage เกินห้าพันไหมท่านผู้ชม
First blood.
เฮ้ยสามพันแปดครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนจะต้องได้เผชิญกับ damage ที่เยอะนะครับ เยอะและดีมากเลยนะครับ มีคนกดไลค์รัวๆเลยนะครับก็จะ ก็คือการซ้ำศพนะครับคือ
Double kill.
damage ที่ดีที่สุดสี่พันแล้วนะครับ โอ้ยกระตุย damage สี่พันเกินไปนะครับ ช่วงนี้ผมเล่นดีนะ อ่ะตาสุดท้ายผมอ่อนนะครับ ผมเล่น เอ ดับเบิลยู สองกระบอก นะ เอ้ย โทษทีลืมซื้อหมวก เฮ้ย ไม่ทำไมมันไม่สับแล้วอ่ะ เอ้ยทำไมไม่สับขึ้นแล้วมันไม่ไวแล้วนะ อย่างเงี้ย ตอนนี้นะฮะ ผมจะอ่อนให้เขานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไม่ทันฆ่าอะไรเลย ผมยังไม่ทันฆ่าอะไรเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ผมก็กำลังจะตั้งไอ้วอลนะ
First blood.
เดี๋ยวเขายิงให้นะครับ เดี๋ยวเขายิงสกัด โอเคนะ จังหวะนี้ เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะฮะ ยายนอนนะ ตอนนี้นะครับ มาทางนี้ฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือแบบโห เป็นทำงานเป็นระบบเป็นตี้เลยนะ ดูเวลาก่อนนะ Family Link รีบกลับนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย กี้ผมขอโทษนะเกือบกดหยุดแล้ว งั้นผมต้องถ่ายใหม่แน่
Double kill.
ยับ โอ้ จังหวะนี้นะครับ โอ้โห ทุกคน ทุกคนจะแซงคิวผมไหม คิดดูแล้วกันนะครับ ผมต้องได้ เอ็ม วี พี นะ ผมแคปหน้าจอเลย เตรียมแคป เตรียมแคปไว้นะ กรึ๊ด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 ตะกี้ นะครับ ผมจะได้ เอ็ม วี พี นะ โห แบบ อลังการนะฮะ เปิดตัวแล้วนะ โอ้ย โอ้โหย เกิน เกิน โอ้ my god ดูนะครับ แบบ โอ้โห เอ็ม วี พี นะ โกหนึ่งนะฮะ <laughs> โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ ได้ วี พี นะครับ ได้สีขั้นสูงเยอะแน่นอน เดี๋ยวผมเติมนะครับ สีขั้นสูงเติมแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องรอนะ รอเงินจากพ่อแม่ นะฮะ โอ้ my god ได้ทองเยอะมาก ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่น ส่งไป นี่ได้รูปภาพแล้วนะครับ สิบได้หก ก็จะเป็นรางวัลใหญ่ เลิกนานนะ ก็จะเป็นเสื้อ อันนี้คือเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วแหละ นะครับ อ่า นะฮะ เพื่อคลายเครียดนะครับ เดี๋ยว อัปเดตคอสตูมแป๊บ ก่อนอยู่ก่อน อัปเดตคลายเครียดก่อนนะ ใครนะฮะ สำหรับใครนะครับที่ อยากตัดต่อแบบสโลว์รูปภาพนะครับ อันนี้ก็โฆษณานะ เออ ไม่มีอะไรจะทำก็อยากสนุกสนุกนะ ก็ผมเหงานะฮะ ไม่มีเพื่อนเลยนะฮะ อันนี้เรื่องของ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สำหรับใครนะครับที่ อยากจะใช้แอปสโลว์สวยๆ แล้วก็เนี่ยรูปพี่จัดมินนะครับ อ่า นี่ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ผมก็ตัดต่อของผมแล้วเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเอา วี เอส ซี โอ เอ พี เค นะฮะ ก็คือมูดนะครับ มีความว่าราบลื่นเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมจะแก้ไขนี่ อันนี้ไม่ได้นะ เรื่องไมโครโฟนโหยดับเปล่า แป๊บนึงนะ คนได้ยินเปล่านะครับ ชมแป๊บนึงเมื่อกี้ทำไมมันขึ้นเยอะจัง ครับ นี่นะครับ เออ ได้ยินเนาะ ถ้าไม่ได้ยินขออภัยนะ เดี๋ยวผมไป พากที่หลัง ก็คือสำหรับใครนะครับที่ อยากจะสนใจนะครับ อยากจะโหลดแอป วี เอส ซี โอ นะครับ มูดแบบราบรื่นเนี่ย จะให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปที่ Google นะครับ อ่านะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะว่ามันเสียตังค์ผมจะสอนแบบไม่เสียตังค์นะครับ อันดับแรกนะครับ เออ ผมเข้าผิดนะครับ ผมเข้า อันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับ หาคำว่า วี เอส ซี โอ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะครับ วี เอส ซี โอ เอ พี เค เอ้ย มูดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด สามสองสามนะครับ เอ้ย สองสามสองนะครับ เพราะจะมีคำว่าราบรื่นและเป็นรุ่นเดียวนะครับ ก็เข้าไปอันแรกครับผม จากนั้นนะครับให้เราโหลดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นไฟล์นะฮะ ก็คือขึ้นเบราว์เซอร์นะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยเบราว์เซอร์เนี่ย เบราว์เซอร์นะฮะ อ่ะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน หรือเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม